สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็บรวย ก็วันนี้มาไล่สถิติให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ก็รอบต่อรอบดูเวลาในไลน์ได้เลย ก็ตั้งแต่รอบที่สิบเก้าจนตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มครึ่ง ก็ประมาณรอบที่ห้าสิบห้านะคะ ก็รอบต่อรอบ ก็รอบที่สิบเก้าเข้า อันนี้คือจับไหลนะคะ ก็มาเรื่อยๆเลย ยี่รอบสิบเก้าหลุดนะคะ รอบสิบรอบยี่สิบเข้าทบผ่าน ยี่สิบเอ็ดเข้า ยี่สิบสองหลุด ยี่สิบสามเข้าทบผ่าน ยี่สิบสี่เข้า ยี่สิบห้าเข้า ยี่สิบหกเข้า ยี่สิบเจ็ดหลุด แล้วก็ยี่สิบแปดหลุด แล้วก็รอบที่ยี่สิบเก้านะคะ รอปรับ ก็คือสั่งให้สมาชิกรอนะคะ ก็รอบที่ยี่สิบเก้าก็เข้านะคะ แล้วก็รอบที่สามสิบนะคะ เข้า แล้วก็ให้ทบเลย ก็ทบผ่านนะคะ แต่ว่าลืมเขียน สามสิบเอ็ดเข้า สามสิบสองเข้า สามสิบสามหลุด สามสิบสี่เข้า แล้วก็เจาะให้หนึ่งเจ็ด จะเจาะแค่บางรอบนะคะ สามสิบห้าหลุด สามสิบหกเข้าทบผ่าน สามสิบเจ็ดเข้า สามสิบแปดหลุด สามสิบเก้าเข้าทบผ่าน สี่สิบเข้า สี่สิบเอ็ดเข้า สี่สิบสองหลุด สี่สิบสามหลุด แล้วก็รอบที่สี่สิบสี่นะคะ ให้สมาชิกรอ คือรอบสี่สิบสี่นี่คือสั่งหยุดเลย แล้วก็มาที่รอบสี่สิบห้าก็ปรับนะคะ ก็ให้ทบเลย อ๋อ ยังยังไม่ให้ทบ ก็เข้านะคะ รอบสี่สิบห้า แล้วก็รอบสี่สิบหกก็ให้ทบเลย ก็เข้านะคะ ทบผ่าน รอบสี่สิบเจ็ดเข้า สี่สิบแปดเข้า สี่สิบเก้าเข้า อันนี้เริ่มปรับมาเป็นสูตรนะคะ ตั้งแต่รอบที่สี่สิบห้า ห้าสิบเข้า ห้าสิบเอ็ดหลุด ห้าสิบสองเข้าทบผ่าน ห้าสิบสามเข้า แล้วก็รอบที่ห้าสิบสี่นะคะ ลืมวาง ก็โชคดีไป สูตรมันหลุดพอดี ก็อันนี้รอบที่ห้าสิบห้า อันนี้ก็เป็นผลเลยนะคะ รอบที่ห้าสิบห้าก็ รอผลอยู่นะคะ ยังไม่ออก ก็เดี๋ยวใครสนใจก็ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ Khunmii ก็เดี๋ยวเขียนเอาไว้ให้ในนี้เลย แล้วก็จะมีลิงก์ไลน์ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าคลิปไม่ชัดก็คลิกลิงก์ไปดูใน YouTube ได้นะคะ มันจะชัดกว่า ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ